สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Tutumaimai ohio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กันในเกม Battle Cat กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาทำการกำราบด่านสุดท้ายของดินแดนอากุนะครับ และก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ มาครับด่านอากุนี่ครับนี่คือด่านสุดท้ายนะครับ ดวงจันทร์นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขอทำการไป copy ทีมที่ผมเล่นก่อนนะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ อุ้ย เพลงแบบนี้ธีมพระเจ้า เอาละครับ อุ้ยบอสมาแล้วครับมันเอาจริงครับ ผมต้องทำการรีบตบบอสตัวนี้ให้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมสัมผัสได้ถึงความโหดและความอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราต้องรีบไปนะครับตอนนี้ครับ ขอแค่ทำลายเกาะให้ได้ก็พอครับ เรียบร้อย มันมีซอมบี้ครับ โอ้โห โอ้โห ดีติดพิษหรอ ตบแรงๆขนาดนั้นใจเย็นใจเย็น ยังพอต้านไหวอยู่นะครับ โอเคครับ เราจะทำการปล่อยอิซานากิไปเลยครับ ไปครับไปครับ โอ้ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี โป้ง โอเค โอเค โอ้ โอเค ไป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  อิซานากิเหลือเด้งครั้งเดียวแล้วครับตอนนี้ มาครับพี่มังกรของเรานะครับเขาจะมาแทนที่แล้วนะครับ ไปครับไปครับ โอเคเรียบร้อย ครับ โอ้ใจเย็นใจเย็น เงินตอนนี้ เริ่มจะไม่เหลือแล้วครับ โอ้มา โอ้ แตกแล้วแตกหมดเลย นี่เราต้องพึ่งความหวังไว้ก่อนนะครับความหวังตอนนี้คืออยู่กับ Carrier Cat แล้วนะครับ แมวแบกของนะครับตอนนี้ แล้วก็แคนแคนนะครับ เดี๋ยวรออิซานากิมานะครับ โอเคครับมา เร็ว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  เร็วเร็วอิซานากิ ตีไม่โดน ตีไม่โดน ป้องโอเค โอ้โหเรียบเลยมา ยังไม่จะได้ตีเลยแตกแล้ว โอ้โห ทำไมขั้นนี้เกาะมันอึดจังอะ แป๊บโป้ง ส่งแคนแป๊บแคนไป เออ โอ้โห เร็ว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 โอเค เงินก็แทบจะลอยหล่อแล้วตอนนี้ โอเคครับ โป้ง เรียบร้อยประมาณ8 นาทีนะครับกับด่านนี้ โหถือว่า สุดจริงครับว่าตัวนี้โคตรโหดโคตรอันตรายโคตรก็โคตรน่ากลัวเลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ตุ้ม50แล้วนะครับอุ้ยผลไม้เหมียวทอง นักบวชสุลมอนถูกปรับลงแล้ว มีแค่นี้หรือ อุ้ย คุณผู้ชมครับ บอทตัวนี้ปรากฏตัวขึ้นมาครับเขาอากุ11 ดาว น่าจะเป็นตัวลอยแน่ๆเลยครับแล้วก็ไปกันเลยครับ อุ้ยพระจันทร์แดงครับ โอ้โหนั้นซักเมืองเหรอ ไปครับไปครับไปครับ อุ้ย ทำลายก่อก่อนโอ้ โอเค เรียบร้อย โจมตีอย่างโหด โอเคไปอิซานากิ เรียบร้อยโอเคครับทีนี้ก็ตบรัวๆแล้ว โนไมนะอิซากิไอ โมง มาดูกันเลยครับว่ามังกรของอากุกับมังกรของผมใครจะโหดกว่ากันนะครับ มันขีดข่วนบ้านเราแล้ว ลีม <laughs> ไม่ได้ด้วย 51% โอ้โหเห็นรอยได้แต่เป็นอากูนี่เองเยี่ยม มาครับทีนี้ผมไปจับทีมมาใหม่แล้วนะครับทีนี้ผมจะทำการใช้แม็กซ์ไปเลยแล้วกันนะครับ โหด่านนี้เนี่ยเงินจำเป็นมากครับที่ผมตุยเนี่ยเพราะว่าเงินไม่พอครับแป๊บนึงนะครับผมว่าผมจะเพิ่มแมวเหล็กเข้าไปดีกว่าครับ อุ้ย 18% มาเลยครับ อีโวมา อีโวลิลินเลย นะครับ อุ้ยเรียบร้อยครับ ลัง3แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นลาดบอสนะครับโอเคครับแล้วก็ไปกันเลยครับ มาเลยเจ้าบอส วันนี้มันตัวของเจ้าแล้ว โอเค ลีนไป มาไม่เป็นไร ลัดบอสลัดบอสไปลัดบอสลัดบอส ตูม โอ้ย ไอ้เจ้าคลิน โอ้ยเดี๋ยว เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน โอเค ลัดวอต ลีลินไป อีก2 นาที เรียบร้อย มารัดบอสเจ้าไปตบบ้านเลยเอาไป one shot บ้านให้หน่อยขี้เกียจตบนาน โป้ง เรียบร้อยครับ ได้แบชโลกแห่งความมืด โอ้ เรือเดินนั้นเองที่เหมือนการทำลายล้างที่เพิ่งถูกปลุกขึ้นมา ก็ถูกพวกแมวผนึกกลับเข้าสู่การหลับไหลชั่วนิรันดร์อีกครั้ง ความทะเยอทะยาน แต่โยทะยาย ที่จะเข้าปกครองในแดนอากุอย่างเบ็ดเสร็จ แผนการที่วางแผนว่าอย่างยาวนานพังหมด โลกบาดาลถูกปกครองโดยแมว ฮะ เพื่อแมว รวมทุกภพแห่งมีการเป็นอาณาจักรยิ่งใหญ่ นั่นคือแผน แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆ เพื่อนฝูงนั่งกินข้าวแล้วจากนั้นเดินเข้ามาในภูเขาไฟกุ๊กกี้ฉันหาความสุขที่เรียบง่ายเนี่ยการญี่ปุ่น ending ครับ มูนัทเคลียร์จบได้แมว จาการโดจูเนียโอ้โห แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์มากกว่านั้นคือผมได้ตัวแพลตินัมครับ เนี่ยครับงี้อากู แป๊บหนึ่งฮะโอ้โหตีขาว เฮ้ยตัวนี้เหมาะ ไหนๆก็ไหนๆครับ รับ reward หน่อยแล้วกันนะ ตัวนี้น่าจะเป็นไอตัวแบคทีเรียโบราณแน่ๆเลย เกี่ยวกับไอด่านแบบเอาไอตัวแบคทีเรียเนี่ยคือ ผมขี้เกียจเล่นนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้แบบยังไม่ค่อยมีเวลาแบบมาเคลียร์ให้หมดนะฮะแบบค่อยๆไปนะครับ ก็อาจจะสัก100 ปีอาจจะถึงก็ได้นะครับ อุ้ยโคตรโหดเลยครับ มาดู damage กันเลยนะครับ 84,160 ก็ประมาณ 15,840โอ้ แรงอยู่นะครับ อันนี้ 18 ประมาณเลเวล 18 ได้นะครับ เฮ้ย และก่อนที่เราจะมาจบคลิปกันนะครับ เราก็จะมาเปิดตู้แพลตตินัมกันหน่อยนะครับ แล้วก็เปิดกันเลยครับ 3 2 1 เปิดเลยครับ อุ้ย ตัวอะไรครับเนี่ย ผม ทันเดีย โอ้ โหผมอยากได้โอ้อยากได้เนี่ยอยากได้ว่าเนี่ยอยากได้ carry เนี่ยอยากได้พวก Epic Festival เนี่ย ไม่ก็ อีกตัวไอพวกเนี้ยอยากได้ แต่จะว่าไปครับตัวที่ผมได้มันดีไหมครับเนี่ย ใช้ไปเลยนะครับทันเดีย มาครับ ตบสีแดง ตบสีแดงแต่มีมหาศาลมีร่าง ultimate ด้วย โอ้โห โคตรโหดครับ โอเคนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอพอเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ